นะคะ แล้วก็ขอให้การเงินการงานราบรื่นไปตามสภาพตอนนี้ <laughs> แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาค่ะ สมหวังดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิดนิ้วล็อกมือนิ้วมันงอไม่ได้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กับช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบาสอนสตอรี่ครับ กับบรรยากาศช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ก็มีรำนะครับสองสาวนะครับ มีน้องมุกแล้วก็น้องตองนะครับ น้องตองได้รำแล้ว
ลำสองเพลง โอเค
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยนอละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาพระบาทคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  เฮีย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 
ลุงนนท์ขยับมาอีก
เออเดี๋ยวเข้าไปหน่อย โอเค
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี
ยิ้มสวย
โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดผากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
เก่งมาก น้องตองเก่งจังเลยลูก
เก่งมากเลยนะครับ น้องตองกับน้องมุกนะครับ
น้องตองเก่งจังเลย
สาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ
รูปคู่อ่ะ
โอ้โหช่วยกันจริงๆเลยลูกถ่ายรูปคู่อยู่ตรงนั้นเลยอย่าเพิ่ง
ถ่ายรูปคู่อ่ะ น้องต้อย
นี่
ถ่ายรูปคู่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
<laughs> เฮ้เพิ่นว่า
เดี๋ยวจัดแสงก่อน
แสงก่อนแสงก่อน
แป๊บนึงนะ โอเคซูม แป๊บนึง
น่ารักมาก
หนึ่งสองแชะแชะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สุดท้าย อ่ะอันนี้ เอายิ้มหน่อยหนึ่งสองแชะ โอเค
ลุงเหน่งให้เงินน้องตอง
สวย อ่ะอ่า
ค่าลำไหนใบอยู่
ห้าลำ
ใบอันนั้น
ไหน
นะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ
หนึ่ง
เอฟ ซี ทางบ้านฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่ บ่าวสอนสตอรี่ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ครับ
น้องตองยิ้มตลอดเลยลูก
สั่งได้ในนามช่องอดิศรแฟมิลี่ครับ